สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านควนคีรีวงศ์ วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรม กระถางดอกไม้แสนสวย ด้วยขยะฝาขวดพลาสติกค่ะ
ปัญหานักเรียนทิ้งขยะไม่เป็นที่ ไม่รู้จักแยกขยะ จากการสำรวจ ขยะในบริเวณโรงเรียน พบว่าขยะส่วนใหญ่เป็นขวดพลาสติก ส่งผลให้บริเวณโรงเรียนสกปรกไม่เป็นที่น่าพอใจและถูกตำหนิ จากการรายงานผลการทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนของสภานักเรียน การกำจัดขยะโดยเอาไปเผาก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดมลพิษ
สาเหตุ ปัจจัยภายใน นักเรียนขาดจิตสำนึก ขาดระเบียบวินัยในตนเอง ขาดความรู้ ความเข้าใจในการแยกขยะ ทิ้งขยะไม่เป็นที่ ขาดความรับผิดชอบ ไม่สามารถนำความรู้ในการแยกขยะ มาใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองได้ ไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว ปัจจัยภายนอก ครอบครัวไม่ค่อยดูแล เอาใจใส่ ขาดความร่วมมือ ในการจัดการเรียนรู้เรื่องการกำจัดขยะมูลฝอยพลาสติก ให้กับนักเรียน และไม่เป็นแบบอย่างที่ดี ในการใช้ขวดพลาสติก การแยกทิ้งโดยแยกประเภทของขยะพลาสติก และล้างทำความสะอาดก่อนจะนำไปทิ้ง
เป้าหมาย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก จำนวน ห้าสิบเก้า คน นักเรียนแกนนำ สิบ คน เป้าหมายเชิงปริมาณ ร้อยละร้อยมีคุณคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียนมีวินัยและรับผิดชอบ ร้อยละร้อยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว ร้อยละร้อยมีความประสบการณ์ทำกระถางต้นไม้และมีรายได้ จากการจำหน่ายกระถางดอกไม้
เป้าหมายเชิงคุณภาพ สมาชิกทุกคนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียน มีมีวินัย และความรับผิดชอบ สมาชิกทุกคนนำคำนึงถึงประโยชน์ส่วนร่วมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน สมาชิกทุกคนมีความสามารถในการผลิตกระถางดอกไม้ ที่มีคุณภาพ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและเป็นที่ต้องการของตลาด
ทางแก้ หนึ่ง ประชุมวางแผนทำผังมโนทัศน์ฉบับร่างที่หนึ่ง สอง หาข้อมูลอ้างอิง ปรับปรุงผังมโนทัศน์ฉบับร่างที่สอง สาม ดำเนินการตามโครงงานประดิษฐ์กระถางดอกไม้ สี่ จัดนิทรรศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จำหน่ายในชุมชน พัฒนาปรับปรุงโครงงาน ประกวดโครงงาน
หลักธรรมการจัดทำโครงงาน คือ อิทธิบาทสี่ หนึ่ง ฉันทะ ความรักความพอใจในโครงงาน สอง วิริยะ ความการมีความเพียรพยายาม และพัฒนาผลงานอย่างสม่ำเสมอ สาม จิตตะ ความเอาใจใส่มุ่งมั่นและมีความรับผิดชอบในการทำ สี่ วิมังสา การตระหนักไตร่ตรองถึงเหตุและผลในการทำคำสอนของในหลวง ยึดหลักความพอเพียง
ขอบคุณค่ะ นี่คือผลงานของพวกเราค่ะ